เราไปดูพัฒนาการของเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งเครื่องปรับอากาศแล้วก็เทคโนโลยีทีวีในยุคนี้กันบ้างนะคะ นอกจากจะมีความทันสมัยแล้วก็ตอบสนองชีวิตคนรุ่นใหม่ได้อย่างเต็มที่แล้วเนี่ยนะคะ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเชื่อมโยงไปในระบบโซเชียลเน็ตเวิร์กได้อย่างลงตัวทีเดียว ที่สำคัญต้องประหยัดพลังงานด้วย ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณเจวลีวิจารณ์จิตกันเลยค่ะ
นวัตกรรมสั่งงานด้วยเสียงทั้งเปิดปิดตัวเครื่อง หรือเลือกใช้เมนูต่างๆ การใช้มือแสดงออกท่าทางแทนรีโมทคอนโทรล รวมไปถึงระบบที่รองรับภาพ 3D ความละเอียด Full HD 2 ล้านพิกเซล ที่มีอยู่ใน Samsung Smart TV Series 8000 เครื่องนี้ นับว่าเป็นเทคโนโลยีที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก จากผู้เข้าชมงานมหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้า สินค้าไอทีหรือ Power Buy Expo 2013 เพราะนอกจากดีไซน์ที่สวยงามทันสมัย ภายในยังมีแอปพลิเคชัน ทั้งสาระ บันเทิง และโซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ต่างจากสมาร์ทโฟนจอยักษ์ ที่เหมาะสำหรับการใช้ทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัว ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้ ถือว่าตอบสนองความต้องการของผู้ซื้อในยุคปัจจุบันได้อย่างครบครัน แต่การรองรับระบบทีวี Digital ยังต้องใช้งานผ่านกล่องรับสัญญาณ เนื่องจากบริษัทผู้ผลิตต้องรอความชัดเจนในนโยบาย
ก็เรียกความต้องการก็ตอบทางครอบครัวอย่างเงี้ยฮะนะครับ ก็น่าจะมีความครบถ้วนสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ดูสามมิติได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็จะเป็น voice control ครับผม motion control สั่งงานด้วยท่าทางแล้วก็เสียง สามารถล็อกอินใบหน้าในส่วนของเล่น Facebook เข้า Skype พวกนี้ได้เลย
ด้านเจ้าของแบรนด์เครื่องปรับอากาศชื่อดังก็นำสินค้าตัวใหม่ล่าสุด ที่เน้นเทคโนโลยีประหยัดพลังงาน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพราะเป็นคุณสมบัติที่ตรงกับความต้องการของลูกค้าทุกยุคสมัย เพียงแต่พัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เปิดตัวในช่วงหน้าร้อน เพียงแค่วันแรกที่เริ่มงาน ก็จำหน่ายไปแล้วกว่า 100 เครื่อง
จำเป็นค่ะถ้าไม่มีนี่อยู่ไม่ได้เลยมันร้อนจัดเลยเมืองไทยเดี๋ยวนี้ร้อนมาก ดูราคาก่อนแล้วก็ดูความอะไรน่าเชื่อถือของบริษัท แล้วก็ไอการประหยัดไฟของเครื่องไฟฟ้า ความทนทาน แล้วก็การรับประกันที่ดีอะไรแบบเนี้ย
นอกจากนี้ภายในงานยังมีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถม ให้ผู้ชมงานได้ลุ้นรับ จากเจ้าของสินค้าและบริษัทสินเชื่อต่างๆ มากมาย โดยมหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าสินค้าไอทีหรือ Power Buy Expo 2013 จัดขึ้นที่ไบเทค บางนา ไปจนถึงวันที่ 6 พฤษภาคม กฤษศรีธาพรถ่ายภาพเจวลีวิจารณ์จิต รายงาน